ไปยัง
ก็เขาห่วง
แล้ว
เขาห่วงบอกว่าห้ามแลบ
ไม่เป็นไร
ลิ้นเราก็แลบ
นิดเดียวนิดเดียวให้อภัยนิดเดียวให้อภัย
ไม่หรอ
ทำทุกอย่างเนาะที่ทำให้เขาห่วงหึงเนาะ
ไม่
แล้ว
เรา
เป็นเนาะ
เราก็จะได้รู้ไงว่าแบบเอ๊ะถ้าเขาห่วงอะแสดงว่าเขามีใจ
แล้วเขามีไหม
ไม่ให้แลบลิ้น
ไม่ได้เหรอ
ไม่ให้แลบลิ้น
ห่วงเหรอ
ไม่ให้
อืม
ไม่ให้แลบลิ้น ทำธรรมดาก็พอ
น้องแมวน้องแมว
หนึ่งสอง ฮะ ประมาณนี้ อีกรอบก็ได้
เอาฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมครับหนึ่ง
ทำคนละข้างสิเร็วมันจะได้เอาหน้าชนกันแล้ว
โอเคงั้นเป็นด้านนอกก่อนละกันค่อยมาด้านในใช่
อุ้ยแต่แจง
จะดูว่าเป็นแมว
เราก็ใช้ย่อยเนาะเห็นเหรอ
ต้องเปิด หนูไม่อยากดูตัวเอง
เราเขินตัวเอง
ดู ใช่ไหมใช่ดีนะมันเห็นไม่ค่อยชัด
มา ไป
ลิ้น
ตายแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณน้ำคู่น้ำหลักนะ
เลิฟยูนะ
เอาเมื่อกี้บอกว่าให้แยก
ตีแรงมาก